ยังเป็นมีดเหล็กแหนบ ด้ามจะเป็น ประกบข้างไม้ประดู่นะครับสองข้าง แกนกลางกับปลอกคอจะเป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับผม ตัดกันลายสวยๆสีสวยๆเลยนะครับผม เป็นมีดทำครัวนะครับผม ครับสเปคมีดเล่มนี้นะครับใบยาวอยู่ที่ สิบจุดสาม นิ้ว ความยาว รวมด้ามนะครับอยู่ที่ สิบแปด นิ้วพอดีนะครับเล่มนี้ สันหนาห้ามิลนะครับผมตรงโคนนะครับผม ใบมีดกว้างสุด สองจุดหนึ่ง นะครับ สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผม ครับตามนี้เลยนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่สี่ร้อยกรัมนะครับโดยประมาณนะครับผม เป็นมีดทำครัวนะครับเน้นหั่นเฉือนซอย พวกเนื้อพวกผักนะครับผม เห็นงานเล่งานซอยนะครับ ครับมาดูคมกันครับผม ครับคมหวานๆเลยนะครับผม มีดค่อนข้างบางนะครับมีดทำครัวนะครับผม ช่างก็เลยเน้นทำใบบางนะครับผม เน้นความคมนะครับ ครับผมคมมันหวานเลยนะครับผม ครับถ้าสมาชิกท่านใดนะครับสนใจมีดทำครัวนะครับผมเป็นมีดเชฟนะครับผม ครับ